เกรียงศักดิ์เป็นสุขหรือน้องแอด นะคุณครูก็จะเรียกน้องแอด เพื่อนๆเขาจะเรียกให้แอด <laughs> นี่นะฮะเด็กคนนี้ เติบโตมา อยู่ ในหัวอกหัวใจเลย นะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนจบมัธยมศึกษาปีที่3นะช่วงนั้นเขาเรียนรู้ช้าไปหน่อย นะครับไม่ทันเพื่อน นะก็ต้องอาศัยเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง นะมาถึงจนม.1 2 3เนี่ย นะเขาก็จะเรียกหาผอ.อยู่เป็นประจำผอ.ครับ ว่างไหมครับนี่หลังโรงเรียนเลิกก็จะมาถามมาหาอยู่อย่างนั้น ไม่อาแอด บอกสอนสื่อผมมั่งครับเขาจะอยู่อย่างนี้ฮะ เนี่ยประมาณ3 ปี นะจากนั้นจบม.3 เขาก็ไปต่อที่ วิไลสารพัดช่างกำแพงเพชรนะครับ จนจบปวช.นะจากนั้นก็เรียนต่อปวส.นะเป็นช่างไฟฟ้า นะก็เรียนจบปวส.นะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ หลายคนนะฮะก็เอ็นดูเขา นะก็ ทำงานใน การไฟฟ้า ขั้นแรกก็อำเภอพรานกระต่ายก่อน นะครับแล้วถัดมาจังหวัดเห็นฝีมือเขาเห็นความกตัญญูเห็นฝีอะไรล่ะ ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยเขาก็เอาไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร นะตอนนี้งานเยอะเหลือเกินเนี่ยบอก ทำงานประจำด้วยนะฮะแล้วก็อยู่เวรด้วยไม่ค่อยมีวันหยุด นะจริงๆเมื่อวานนี้วันเสาร์ก็จะให้เขามาช่วย ติดตั้งไฟให้หน่อยเปลี่ยนระบบ นะควบคุมเอามาจากในห้องเอามาไว้ข้างนอกหน่อยโดยใช้วัสดุที่เหลือใช้เก่าๆที่รื้อจากบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะ ก็เอามาทำนะครับ ไม่ต้องไปบอกอะไรเขาเลยนะฮะเขา มุดหลังคาเนี่ยทำเขาก็รู้เลยว่าสาย ไฟ เส้นนี้ไปไหนมาไหน นะก็ใช้เครื่องมือวัด แล้วก็หาท่อมาร้อยสายเดินข้างนอกให้เรียบร้อยหน่อย เนี่ยเขาทำเขาเองคิดเองทำเองเรียบร้อยครับเนี่ยนะใครจะว่าจ้างให้ไปทำนะต้องมาคุยกันก่อนผมไม่มีเวลาว่างครับ นะหลังจากที่รื้อ3เฟสหลังใหญ่นะครับให้เหลือ single phase เนี่ย โอ้เขาทำอยู่วันเดียวจบเลย นะครับก็ โอ้เก่งเก่งมากๆเลยนะฮะเพื่อนฝูงนี่เรียนจบปริญญาตรีจนป่านนี้ยังไม่มีงานทำแต่เจ้าแอดนี่เขาอยากได้อะไรนี่เขาซื้อ เครื่องไม้เครื่องมืองานช่างไฟฟ้านะ เนี่ยรวมๆแล้วเป็นแสนนี่ก็ซื้อได้ นะฮะ รถทำงานคันหนึ่งนะมีทีมงานมีพี่เขยมีน้องหลานเขยหลานของลูกของพี่สะใภ้นี่ เนี่ยก็ทำเสร็จแล้วเอาเบรกเกอร์ออกก่อนนะมาใช้ก่อนแล้วก็ นะครับเขาก็มุดฝ้าข้างบน นะเอาสายมาจำจับจำรวมกันนะใช้การได้นี่เสร็จสับเรียบร้อย
ค้นหาสายมันเจอนี่
โอ้เก่งครับเด็กคนนี้
เก่งเก่ง
นะไฟติดละมีสวิตช์โดยใช้เบรกเกอร์ นะอยู่ข้างหน้านี่แหละ จะใช้จะอะไรไม่ต้องไปลามสายมาจากข้างในห้องบ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหลังจากที่เกษียณมาแล้วนะครับเก็บกวาดหน่อยนะจะเปื้อนสุดท้ายถามว่าแอดคิดเท่าไหร่บอกว่าไม่เอาครับ <laughs> โอเค นะครับนี่เขาก็เก็บ เรียบร้อย นะไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย นี่อะไรเกะกะเขาก็ถอดออกแล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็เก็บ ขึ้นไว้อย่างเก่าต่อสายไว้อย่างเก่า นี่ลำโพงเครื่องเสียงชุดนี้500 วัตต์ ออกงานแต่งมาแล้วนะ ขอถามอีกทีน้องแอดคิดตังมาคิดเท่าไหร่ บอกไม่เอาครับทำให้ฟรีครับ อ้าวขอบพระคุณขอบพระคุณ